เจมส์มาใครๆก็มา BB Smart Car ศูนย์รถยนต์มือสองอันดับหนึ่ง
ไม่พอใจในคุณภาพ ยินดีรับซื้อคืนภายใน 14 วัน
เจมส์มาก็ถูกใจ ใครมาก็เจอรถในฝัน ที่ BB Smart Car